นะ ยังมีสุขมีทุกข์มีบุญมีบาปอยู่ก็ยังอยู่นะ ยังเป็นสัตว์คำว่าสัตว์นี่แปลว่าคล้อง คล้องในอารมณ์นี่แหละคล้องคล้องในภพน้อยภพใหญ่อยู่ อารมณ์นี่แหละพาไปสู่ภพนะ เราจะสังเกตว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะ ก็คือเกิดตัณหา นะ เกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทานแล้วค่อยมีชรามรณะเห็นไหมมีชาติชรามรณะเพราะงั้นวงจรเนี่ยต้องเรียกว่าเวียนวนหรือเวียนว่าย นะหรือสังสารวัฏ เนี่ยยังเวียนวนอยู่เห็นไหมเป็นรอบเป็นรอบ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากมโน มโนวิญญาณหรือมโนจิต หรือจิตหรือมโนอันเดียวกันหรือความคิด ปรุงแต่ง นี่คือภาษาธรรมะ